สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาตอนนี้ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ โดยประมาณนะครับ เล่นลูกกลิ้งเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่นเช้าเย็นนะครับ ลูกกลิ้ง เช้า ผมจะเล่นท่ายืนนะครับ สิบ ครั้ง สิบ ครั้งต่อยก รวมเป็น สาม ยก ท่าเบสิกท่าคุกเข่านะครับผมจะเล่น สาม ยกเหมือนกันนะครับ ยกแรกอัดเต็มที่ ห้าสิบ ครั้ง ยกที่สอง สามสิบ ครั้ง ยกสุดท้าย ยี่สิบ ครั้ง ในแต่ละยกนั้นนะครับ เวลาที่เราเล่น จบไปหนึ่งยกปุ๊บ ผมจะไม่ไปนั่งพักนะครับ ไม่นั่งพัก นั่งไปนั่งพักเหนื่อยอย่างนี้ครับ ไปนั่งพักนั่งตากพัดลมหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องนั่งพักครับ เราไปออกกำลังกายท่าอื่นๆรอนะครับ ท่าไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่าเบาๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากๆ จนรู้สึกว่ารู้สึกจะไม่ไหวนะครับ เราผายปอดกั้นลมหายใจแล้วก็เป่าปากออกยาวๆครับ อย่างนี้ครับ สาม สี่ ห้า ครั้งนะครับ จนเรารู้สึกดีขึ้น เราก็มาออกกำลังกายท่าอื่นๆรอสลัดขาสลัดแข้งนะครับ ท่าเบสิกนะครับ ท่าไหนก็แล้วแต่นะครับ วิ่งอยู่กับที่ นะครับ ออกกำลังกายรอ แล้วเราก็มาเริ่มเล่นในยกนั้นๆนะครับ คนไหนที่เล่นใหม่ เล่นใหม่ๆนะครับ แน่นอนจะรู้สึกปวดข้อแขน กล้ามเนื้อแขนนะครับ ซ้ายขวานะครับ ปวดกล้ามเนื้อหน้าท้องจะปวดมาก ปวดหลังเป็นต้นนะครับ ปวดต้นคออย่างนี้นะครับ บางครั้งแล้วแต่นะครับ แต่ละคนจะ มีอาการแตกต่างกันไปนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บ อาการปวดนั้นเนี่ย เป็นอาการที่ร่างกายเราบ่งบอกว่า กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ท่านอย่าไปท้อนะครับ ให้ท่านมาเล่นเลย อย่างที่ผมบอกประจำครับ ค่อยๆเล่น ถ้ารู้สึกปวด หน้าแขนหรือกล้ามเนื้อหน้าท้องเราก็ค่อยๆดันออกไปอย่างนี้ครับ มันจะปวด หนักตอนช่วงเล่นใหม่ๆในวันถัดมานะครับแต่ว่าเราเล่นใหม่ๆปุ๊บค่อยๆดันออกไปเลยครับ ค่อยๆดัน ค่อยๆดันนะครับ ดันออกไปเท่าที่เราดันได้ อย่าฝืนนะครับ แล้วก็ดึงกลับมา ไม่ต้องคิดว่าลงไม่ได้ไม่เล่นหรอก แต่ต้องเล่นครับเล่น ดันออกไป แค่นี้ก็ทำแค่นี้ครับ อืม ขอให้ทำครับ อย่างนี้ครับ ขอให้ทำนะครับ เราอย่าเน้นเกร็งหน้าหน้าแขนสองข้างนะครับ ใช้เกร็งหน้าท้องดันกั้นเกร็งกั้นลมหายใจเกร็งหน้าท้อง ใช้หน้าขาเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ โยกตัวออกไปครับ อย่างนี้นะครับ ดัน กั้นลมหายใจไว้ เกร็ง จริงๆการที่ลงสุดก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมันจะไม่ค่อยปวดเอวนะครับ ถ้าเราลงกึ่งๆเนี่ยมันจะปวดตรงนู้นปวดตรงนี้ครับนะครับ อ่าก็มาเล่าสู่กันฟังครับสวัสดีครับ